โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยนะคะว่า ทีนี้เราต้องการ start และต้องการ sharing file ยังไงที่เชื่อจะนำเข้าไปในการ sharing file นะคะ โอเค start video อันนี้เราเป็น host ค่ะ สมมุติถ้ามี participant ก็จะขึ้นมาช่วงข้างๆนี้เนาะที่เราจะสามารถเห็นได้นะคะ ทีนี้วิธีการ share screen นะคะเราไปที่ปุ่ม share screen เราเอาไปดูไปดูที่ mute ก่อนดีกว่า โอเค microphone retake ปกติเนี่ยปัญหาส่วนมากเลยของนักเรียนนะคะ ไมโครโฟน เอาไมโครโฟนเป็นยังไง same system เป็นยังไง อันนี้ไมโครโฟนแยกดีกว่านะคะ กดไมโครโฟนแยก select speaker ก็แยกนะคะ test speaker กับไมโครโฟนอ่ะเราลอง test ดูตึ้งได้ยินไหม ถ้าได้ยินก็กด yes yes test one two three four testing one two three test one two three four testing one two three อ่า อันนี้ค่ะ finished ก็คือกดจบ ปกติสมมติถ้าเราคลิกตรงนี้แล้วเรา test ได้ เราได้ยินเสียงตัวเองเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้ยินเสียงเนี่ย มันมาจากเขาไม่ได้มาจากเรา นะคะอ่าโอเค ต่อ นอกจากนั้นก็จะมี test video switch to phone audio ก็คือมา มาที่โทรศัพท์แบบนี้ได้นะคะ leave computers audio audios ก็คือออกมาจากการเล่นเสียงจากคอมนะคะ audio setting เข้าไปเลย ไม่มีอะไรมากมาย Use separate audio device to play ringtones uh, simultaneously ก็คือการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ โดยการใช้อุปกรณ์อันอื่นในการใช้ในการเล่นนะคะ teacher เพิ่มเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเราต้องการให้มันมีหลาย channel นะคะ เดี๋ยวสังเกตดูว่าไมโครโฟนเนี่ยตอนนี้เสียงดังชัดเจนเลยนะคะมากลับไปที่ stop video stop video ก็มี integrate integrated cameras นะคะ video setting choose visuals โอเค เข้าไปที่ video setting อ่า video setting เราต้องการให้เขา touch อะไรเรา เราหน้าตาเราอยากจะให้ดูสวยงามยังไง ก็ให้มันเป็น Full เอช ดี ก็ได้นะคะ โอเค original ratio ก็ได้ แนะแนะนำเป็น wide screen camera ตัวนี้ถ้าจะคลิกเนี่ยหมายความว่าเรามีอยู่สองตัว สมมุติถ้าเรามี camera อีกตัวหนึ่ง เรามีกล้องสองตัวแล้วก็เข้ามาเข้ามาเลือก อันนี้เป็น integrated cameras ก็คือติดตั้งอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีหลังจากนั้น enable เอช ดี เราก็ยอมให้เขาใช้ เอช ดี นะคะ แล้วก็ mirror my video อึ๊บปึ้งเห็นไหมเหมือนคล้ายๆกับว่าเราส่องกระจก อ่าส่องกระจก เราก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะอันนี้เรายกมือขวา เราก็จะเห็นเหมือนกันส่องกระจก ยกมือขวา อย่างนี้นะคะ touch up my appearance ถ้าแบบหน้าดีอยู่แล้วไม่เป็นไรต้องไม่ต้อง touch up ก็ได้ touch up หน้าก็จะสวยขึ้นนิดนึงนะคะ mirror นะคะ Meeting always display participants names on their videos ก็คือให้โชว์ชื่อเสมอนะคะโชว์ชื่อของผู้ชมเสมอ Turn off my video when joining meeting ก็คืออไม่ขึ้นวิดีโอของเราจะไม่ขึ้น ถ้าเราไม่คลิกให้มันขึ้นจากตรงนี้จากมุมนี้นะคะ uh, hide non-videos participants ก็คือเราไม่ต้องการเห็นรูปผู้ชมเราก็กดตรงนี้ก็ได้ Spotlight my video when I speak Spotlight มันก็จะขึ้นมา fling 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 สมมติถ้าเรามีสองเฟรม มีเฟรมนักเรียน แล้วก็มีเฟรมผู้ชม แล้วก็มีเฟรม host ถ้า host พูดปุ๊บมันก็จะ fling Spotlight นะคะ ชัดเจนมากขึ้น อ่ะ เรามาดู visuals visuals background อ่าทำไมข้างหลังถึงจะมีสีเขียวสำหรับวันนี้นะคะ อธิบายให้ฟังก่อนว่า visual background เนี่ยมันจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นเพราะคุณภาพของกล้องนะคะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกล้องของ Mac เนี่ย คุณภาพจะชัดเจนเลยอะที่เราจะเปลี่ยนเราต้องการไปอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจีอ่าเปลี่ยนไปอยู่ในเนี่ยเห็นไหมคะ เป็นเพราะกล้องนะคะโอเคอ่า ทีนี้เราปรับตรงเนี้ยตรง pick the colors ตัวนี้นะคะ เราจะปรับให้เป็นสีอะไรก็ได้ สมมุติถ้าเราอยากได้เสื้อของเรา ให้เสื้อของเราเรื่องของเราเราใส่สีขาว เราต้องการให้มันแบบ back screen ของเราเนี่ยมาอยู่ในเสื้อของเรา อย่างนี้นะคะ ก็ทำได้โดยการเปลี่ยนการเลือกในสีเขียวนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ แต่แนะนำเลยจะต้องมี back screen ที่ชัดเจน และต้องมีกล้องที่มีคุณภาพนะคะ เดี๋ยวที่ช่วยใช้ Mac ถ้าที่ช่วยใช้ Mac เนี่ย ข้างหลังเนี่ยจะชัดเจนเลย ใช้กล้องที่มีคุณภาพกว่านี้ก็จะชัดเจนเลยนะคะเปลี่ยนโอเค เดี๋ยวเรามาอยู่นอกโลกกันดีกว่า <laughs> โอเค อะไรที่เป็นแสงสีขาว ถ้าเรากดสีขาวเนี่ย อะไรที่มันเป็นสีขาว มันก็ detect สีขาวหมดเลย เห็นไหมคะ มา โอเค ทีนี้เรามา share screen นะคะ ก่อนจะ sharing screen ก่อนจะ sharing screen นะคะ เราพับลงมาก่อน เอ่อ สำคัญเลย คืออยากจะให้นักเรียนดูอะไร ก็เปิดอันนั้นขึ้นมานะคะ เปิดอันนั้นขึ้นมา อ่า มาดู powerpoint สักครู่นะคะ โอเค อันนี้อันที่หนึ่ง เสร็จปุ๊บ มา พับ พับลงมาปุ๊บ เรียบร้อยแล้วพับมาแล้วนะ อันต่อไป เปิดขึ้นมาค่ะ เปิดขึ้นมา เอ่อ เอ บี ซี Story โอเค พับลงไปนะคะ อันนี้ปุ๊บ พับลงนะคะ แล้วก็พับลง เปิดละ มีประชุมสพอททั่วประเทศ เป็น YouTube ก็ stop ไปก่อน โอเค พับมา มี powerpoint อ่ะ ลองดูสิคะ เรามีอะไรบ้าง เรามี YouTube เปิด เรามีสามไฟล์ที่จะสอนนักเรียนนะคะ เรามีระบบ Zoom เรามี Internet Explorer นะคะ โอเค ทีนี้เรากลับไปที่เดิม เนี่ย พอเรามาอยู่ข้างหน้าเนี่ย กลับไปยังไงเนี่ย กลับไปยังไง กดตัวนี้เลย Exit Minimizer Videos ปึ๊บ ก็กลับไปที่เดิม อ่ะ กลับมาที่ Sharing Screen อ่า เห็นไหม ทุกสิ่งอย่าง Basics นี่คือ Basic เอามาดูที่ Basic ก่อน ทุกสิ่งอย่างที่เราแชร์ ที่เราเปิดค้างมานะคะ อยู่ในนี้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ไฟล์ จะเปิดไฟล์ไหนให้นักเรียนดู สามารถเปิดไฟล์นั้น คลิกเลือกไฟล์นั้นเลยอะ teacher จะเลือก A to Z Story PowerPoint เห็นไหมคะ พอขึ้นมาปุ๊บ หน้าเราก็จะขึ้นมาอย่างนี้ อ่า ทีนี้ไอ้สองปุ่มเนี่ยมันคืออะไรเนี่ย เนี่ยสมมุติถ้ามีนักเรียนมาจะมีอยู่สองปุ่มข้างๆนี้ด้วยนะคะ ถ้าคลิกอย่างนี้ ก็หมายความว่าจะมีหน้าเรากับหน้านักเรียนชนกันนะคะ มีหน้าเรากับหน้านักเรียน เราคลิกแบบนี้ อ่า talking นะคะ อ่ะ พอมาตรงนี้ปุ๊บ เราทำอะไรได้บ้าง เรากดตัวนี้เลย powerpoint เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถเปิดขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นไฟล์ทุกอย่างที่เป็นเป็นไฟล์ presentation ได้เลยกด presentation นะคะมันจะช้านิดนึง โอเค มาเรียบร้อย เห็นไหมคะ เราก็สามารถคลิกให้นักเรียนดูได้นะคะ อันนี้เป็นงานสอนของ teacher เองนะคะ โอเค เสร็จทีนี้ออกจาก powerpoint ทำยังไง กดตัวจุดไข่ปลาสามจุดตรงนี้ End show แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเราต้องการจะออกแบบนี้ไปเลย ก็ตบกด stop share อ่า มาแล้ว เรามาแชร์อันอื่นกันดีกว่า แชร์อะไรดี แชร์คลิป YouTube นะคะ เราแชร์คลิป YouTube ทุกอย่างที่เราเปิดตรงนี้นักเรียนก็จะได้ยินด้วยนะคะ อย่างต้องการแชร์คลิป YouTube โควิด สิบเก้า การประชุมสพอ
นี่คือตัวอย่างครับ <coughs> ตัวอย่างให้เห็นว่าถ้าท่าน survey เสร็จแล้ว ท่านจะสามารถจัดกลุ่มความพร้อมของผู้ปกครองในด้านอุปกรณ์การรับชม ระบบการสื่อสารและ
โอเคนะคะ stop sharing ค่ะ ไม่อยากจะแชร์ตรงนี้ละ ก็ stop ไปเลย โอเค มาแล้ว ทีนี้ มาที่ อ่ะ ทุกอย่างที่เราที่เราเปิดขึ้นมาเนี่ย เราสามารถเปิดได้หมด โอเคนะคะ เรามาที่ whiteboard กัน whiteboard ก็คือกระดานขาว หรือกระดานดำนั่นเองนะคะเนี่ยปกติแล้วเนี่ยควรจะใช้กับไว้ปากกา เป็นปากกาแบบนี้นะคะ หรือไม่ก็คีย์บอร์ดก็ได้เมาส์คีย์บอร์ดอะไรเงี้ย text กดพิมพ์ How are you today นะคะ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ I'm fine อย่างนี้นะคะ เราก็เอาเมาส์เนี่ยไปกดที่ใด ๆ ที่มันไม่ได้อยู่ในในในจุดเส้นปะเนี่ยมันก็ไปละเราสามารถขยับเขยื้อนมันได้ เขยื้อนมันได้นะคะ นอกจากนั้นเราก็ยังสามารถเขียนเป็น freehand ได้ ตรงนี้แนะนำให้เป็นใช้เมาส์ปากกา หนึ่ง สอง ตัวนี้นะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้เมาส์ปากกาก็ได้ กดลาก เห็นไหมคะ กดลากได้เหมือนกันนะคะ ได้เหมือนกันนะคะ สามารถลบได้ eraser นี่คือคำลบ การลบคำผิดนะคะ spotlight อ่ะ spotlight มันคืออะไรเดี๋ยวก่อน teacher stamp stamp พวกนี้ก็คือมันก็จะมันก็จะ fix รูปภาพ fix รูปร่าง ถูกผิด อ่ะ spotlight คืออาจจะต้องการจะ spotlight สิ่งที่เราพูดอะเนาะ เรา spotlight มันอย่างนี้ค่ะ spotlight มันก็จะค้างอยู่อย่างเงี้ย เราจะไปทำอะไรอ่ะ จะไปเขียนอะไรอ่ะ มัน มันก็จะไม่ มันก็จะ มันก็จะค้างอยู่จนกว่าเราจะย้ายมัน แต่ spotlight ได้ครั้งเดียวนะคะนี่อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการ spotlight โดยการใช้ cursor นะคะมาต่อที่ eraser เราสามารถเปลี่ยนได้ spotlight ก็เปลี่ยนได้ เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี้ก็ได้อ่ะอ่ะ spotlight เป็นสีเหลือง ต้องการให้ลายเส้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็มากดไอ้ตรงที่ format เนี่ยเนาะ ทีนี้เคลียร์มีวิธีการเคลียร์อยู่สองแบบ เคลียร์แบบเป็นจุดๆ โดยการใช้ยางลบนะคะ เคลียร์แบบเป็นแบบทั้งหมดเลย clear all drawing clear my drawing clear viewer drawing สมมุติถ้าเราต้องการให้เขาเข้ามา เขียนในรายงานของเราแล้วเราไม่ต้องการจะไปลบของของเรา เราต้องการลบของของเขาเท่านั้นเราก็ปรากฏตัวนี้ เราลบแต่ของของเราเราก็กดตัวนี้อ่าหมดเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือ whiteboard เรา stop sharing เมื่อกี้ค่ะ ลืมอธิบายว่าพอเวลาเข้าไปในนี้เราสามารถเขียนอะไรได้บ้างเรามาลองเข้าไปในนี้อีกทีหนึ่งนะคะไอศกรีมบอมมาขาย <laughs> โอเค เราเขียนอย่างนี้นะคะ สังเกตดูค่ะ ตรง ไอ ดี สี่ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด สอง แปด สาม เก้า สี่ ห้า เนี่ย ถ้าเรายกเราเลื่อน cursor ขึ้นไป เราจะมีเขียน มันจะมี mute stop video security manage participants show new share pause and annotate กด annotate ปึ๊บ มันก็จะมีบาร์นี้ขึ้นมา แล้วก็สามารถเขียนได้ปกติอ่าคลิก drawing ได้ underline ได้ spotlight ได้นะคะเคลียร์ก็เคลียร์เหมือนเดิมนะคะได้เคลียร์ได้เหมือนเดิม นอกจากนั้นในแล้วเราต้องการที่จะแบบเราไม่ต้องการใช้ tab bar นี้แล้วก็มากดเมาส์ทีหนึ่งอ่ะกดเมาส์กดปิดมันไป เราอยากจะใช้ tab bar ในในในนี้ก็ได้ tab bar ใน tab bar ใน powerpoint ก็ยังใช้ได้นะคะ เขียนได้ปกติอ่าเขียนได้ เห็นไหมคะอ่าเรามา stop sharing นะคะ เรียบร้อยเนาะอ่ะ มาเซตต่อไป การใช้ iPhone กับ iPad นี่นะคะ การใช้ iPhone กับ iPad นะคะ iPhone กับ iPad ให้ดูเลย ลิงก์มาเลยจากคอมพิวเตอร์ แล้วก็สายต่อเสียบสาย ยู เอส บี เข้าคอม แล้วก็มี iPad อันหนึ่งนะคะ กดคลิก กดคลิก แชร์กดคลิกแชร์ มันก็จะขึ้นกำลังขึ้นนะคะ Connect to Wi-Fi network. Please connect to the same network as this พี ซี ก็คือสมมุติถ้าเรา connect network อะไร ถ้าเราเราเรา connect network อะไรปกติแล้วสมมุติถ้า พี ซี ของเราเนี่ย connect กับ LAN อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องซีเรียสมาก เรากดไปที่สไลด์ไปที่ mirror ข้างล่างนะคะ มันจะมีแถบอยู่ข้างล่างเนี่ยนะคะ แล้วก็กดที่ AirPlay กด AirPlay ปุ๊บก็จะเขียน Zoom อ่าเห็นไหมโอ๊ยโอ๊ย AirPlay กด AirPlay AirPlay ปึ๊บขึ้นมาปุ๊บมี Zoom กด Zoom มาแล้ว มาแล้ว ยังใช้เมาส์ได้ปกติ แล้วก็นอกจากนั้นในนี้เราก็ยังสามารถใช้งานใช้การมันได้โดยการสไลด์นะคะปึ๊บเห็นไหมคะสไลด์งาน ลิงก์ได้หมดเลยอ่ะเราต้องการให้ใครดูรูปภาพอะไร ในนี้ต้องการให้ดูอุปกรณ์อะไรในนี้นะคะ อย่างเงี้ยเราก็ต่อให้เขาดู เปิดเสียงในนี้ก็ได้นะ แล้วก็เปิดออกไปทางข้างหน้าก็ได้เอาเพลง อืม เลิศไหม <laughs> เราไม่ใช้ประสิทธิภาพของเราให้มากที่สุด อ่ะ stop sharing ค่ะ stop sharing โอ้ อ่ะ กลับมาที่เดิมเนาะ stop sharing เสร็จปุ๊บ มาที่เดิมค่ะ มาที่ files อ่า มา advanced ใช่ไหม นอกจากนั้นมี portion screen นะคะ advanced มี portion screen อ่ะ กด portion screen เราจะแชร์แค่ไหน เราก็ไป portion แค่นั้น สมมุติถ้าเราจะแชร์แค่นี้ เราก็เอาเนี่ยไปไว้ตรงเนี้ย นักเรียนก็จะเห็นแค่เนี้ย นักเรียนจะไม่เห็นที่อื่นของเรา นักเรียนนักเรียนเห็นแค่เนี้ย เราต้องการแบบ เราไม่ต้องการให้มัน เราไม่ต้องการจะ เอ่อ โอเค ใช้ได้แค่นี้นะ นักเรียนจะเห็นแค่นี้ สีเขียวที่เรา ที่เราแคปไว้ตรงนี้นะคะ อ่ะ ต่อมา มาที่ music or computer sounds only อันนี้เราต้องการจะให้นักเรียนได้ฟังแค่ เอ่อ เสียงกับคอมพิวเตอร์ เสียงคอมพิวเตอร์กับเสียง เอ่อ ดนตรีที่เราจะเลือกเล่นนะคะ เราก็กดตัวนี้ไปก่อน ลองแชร์ดู ถ้าเราเปิด เปิดเสียง เราก็จะได้ยินพอดีเชื่อไม่ได้เปิดไว้ stop มาต่อไปเป็น in intent uh, contents from second cameras คือเรามีคาเมราสองตัว มีกล้องสองตัว เราก็กดตัวนี้นะคะ เอาจองแชร์ดู กล้องอีกตัว เออ จริงๆแล้วลิงก์กับ iPhone นี้ก็ได้นะ แต่ว่าซ้อนไปนิดนึง ถ้าเรามีกล้องสองตัวอย่างที่บอกว่าเรามีกล้อง มีกล้องในในคอมของเรานะคะ แล้วก็กล้องที่จะแพนไปที่ไปที่เวทีอย่างเงี้ยนะคะ แพกล้องแพนไปที่เวที กล้องที่อยู่ในคอมของเรา เราก็สามารถใช้ระบบ Zoom แบบนี้ได้นะ ดีมากเลย โอเคนะคะ สำหรับไฟล์นะคะ Microsoft OneDrive Google Drive Box เนี่ย ขอมาสอนครั้งต่อไป คลิปนี้จะค่อนข้างยาวแล้วนะคะมาที่ Manage Participant Manage Participant ตรงนี้นะคะ สมมุติถ้ามีคนเข้ามา มีนักเรียนเข้ามา จะคล้ายๆกันจะมีคำว่า mute เห็นไหมคะ พอขึ้นไป mute ไม่อยากให้นักเรียนพูดเราก็ไปกด mute กดปิดเสียง more นะคะ มีการ rename บางทีถ้าให้เขาเป็น host เราก็จะกดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขอ ลองเข้ามา จะลองใช้อีกระบบหนึ่งเข้ามานะคะ โอเค ลอง join meeting ดู เก้าสี่เก้า เจ็ดสองแปด สามเก้าสี่ห้า โอเค มีคนเข้ามาแล้ว Teacher Paris has entered the waiting rooms นะคะ มีคนเข้ามาเราจะ admit ไหม เราก็กด admit ตึดึง โอเคค่ะ เข้าอย่าง โอเค โอเค ได้ยินแล้ว อ่ะสังเกตดูว่า
อ่ะสังเกตดูว่า
กด
กด
mute นะคะ เพราะว่าไม่อยากจะให้เขาได้ยินเสียง <laughs> กด mute นะคะ สังเกตดูว่าในนี้ข้างหลังเป็น water gate เป็น เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ สะพานอะ <laughs> โอเค เขามี visual เขามี visual ที่ดีกว่าเรา เพราะว่าเขาใช้คอมพิวเตอร์ แล้วเขาใช้เครื่อง เอ่อ iPhone นะคะ สมมุติถ้าเราใช้ Mac เนี่ย เราใช้ระบบ Mac เนี่ย เราก็จะมีความเปลี่ยน สามารถเปลี่ยน เปลี่ยน background ข้างหลังก็ได้อะ เราก็จะเปลี่ยน background ข้างหลังนะคะ อ่ะ ทีนี้มา เราทำอะไรกับเขาได้บ้าง ทำอะไรกับเขาได้บ้าง Ask to start video สมมุติถ้าเขาไม่มีวิดีโอเอาเราก็ ask เลย อ่ะ ปึ๊บ นี่ ก็จะถามเขาจะถามมา พอถามมาปึ๊บ ไม่เห็นนะ จะถามเขา เขาข้างในจะถามเขามาว่า โอเค หรือ later กดโอเค ปึ๊บ โอเค นอกจากนั้นทำอะไรได้อีก rename อย่าไปทำให้เขาเป็น host นะคะ ถ้าเขาทำเป็น host หมายความว่าเขาทำทุกอย่างที่ได้เป็นเหมือนเราทุกอย่างนะคะ เอ่อ ไม่ต้องคลิก make a host อ่ะ rename เปลี่ยน คนนี้ไม่ได้ชื่อ Teacher Paris ชื่อว่า น้องออย อ่า อ่า เปลี่ยนได้เห็นไหมคะ Put in a waiting room บอกเขาว่ามันยังไม่ถึงเวลาของเธอนะ เธอไปรอ อ่ะ กดปึ้ง เธอรอ อ่า พอรอปุ๊บ เขาก็จะออกไปจากหน้าจอของเราทันที เห็นไหมคะ โอเคเนาะ โอเค record ปุ่ม record Alternate R อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกทุกคนนะคะ record กด record ค่ะ พอกด record ปุ๊บ มันก็จะมีปุ่มเล็กๆข้างบนเนี้ย เราสามารถกด stop push recording หรือ stop recording push หมายความว่าหยุดไว้สักพักหนึ่งแล้วมาเล่นต่อ ถ้า stop หมายความว่าหยุดไปเลยนะคะ เรา push stop มันนะคะ reaction อ่า เรามีตบมือ มียกนิ้วนะคะ มือกับยกนิ้ว เนี่ย เดี๋ยวมันก็จะหายไป สักพักหนึ่งมันก็จะหายไป จ้ะ โอเค โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ teacher หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถให้พี่น้องทำให้พี่น้องที่ไม่สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะคลิปคลิปต่อๆไปเนี่ยมาสอนพี่น้องครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแบบอื่น ซึ่งอาจจะเป็นคลิปสำหรับ beginner นะคะ แล้วก็วิธีการทำ visuals background นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องที่เป็นศิษยาภิบาล แล้วก็ผู้รับใช้ต่างๆ หรือก็อาจารย์ที่ต้องการจะเปลี่ยนกิมมิคตัวเองให้รู้สึกตัวเองดูล้ำขึ้นนะคะ teacher ก็ใช้เสมอเนี่ยข้างหลังเนี่ย ถ้าสังเกตดูเป็นผ้าอย่างนี้ตลอดนะคะ อยากจะเปลี่ยนอะไร อยากจะเปลี่ยน background ยังไงอย่างเงี้ยเราก็จะไปกดข้างในนะคะ แต่สำคัญมากคือให้อุปกรณ์สำคัญนะอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เป็น host เนี่ยสำคัญ เป็นผู้ชมเนี่ยจะเป็นยังไงก็ได้แค่คลิกเข้าไปชม แต่ผู้นำเสนอ เป็นผู้ที่สำคัญ เราจะต้องนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็อย่างมีประสิทธิภาพนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ